รายงานของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคหรือ CDC ระบุว่า เวสต์เวอร์จิเนีย ลุยเซียนา และโอคลาโฮมา เป็นรัฐที่มีประชากรอ้วนมากที่สุดในสหรัฐ ด้วยอัตราส่วนดัชนีมวลกายหรือ BMI อยู่ที่ 40% ขึ้นไปค่ะ เจมี่ บัสเซล จากมูลนิธิโรเบิร์ต วูดจอห์นสัน ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลด้านสุขภาพกล่าวว่า ข้อมูลล่าสุดจาก CDC ดูแล้วน่าหวั่นใจ โดย 22 รัฐมีอัตราโรคอ้วนในผู้ใหญ่อยู่ที่ 35% ขึ้นไป โดยเพิ่มขึ้นจาก 19 รัฐเมื่อปีที่แล้ว และเมื่อเรามองย้อนกลับไปเมื่อทศวรรษที่แล้ว ไม่มีรัฐใดที่มีอัตราโรคอ้วนในผู้ใหญ่อยู่ที่ 35% ขึ้นไปเลยนะคะ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าตัวเลขดังกล่าวไม่ได้ไปในทิศทางที่ถูกต้องค่ะ นอกจากเวสต์เวอร์จิเนีย ลุยเซียนา และโอคลาโฮมาแล้ว 22 รัฐที่มีอัตราโรคอ้วน 35% ขึ้นไปได้แก่ แอลาบามา อาร์คันซอ เดลาแวร์ จอร์เจีย อินเดียนา ไอโอวา แคนซัส เคนตักกี้ มิสซิสซิปปี มิสซูรี เนบราสกา นอร์ทดาโกตา โอไฮโอ เซาท์แคโรไลนา เซาท์ดาโกตา เทนเนสซี เท็กซัส เวอร์จิเนีย และวิสคอนซินค่ะ ทั้งนี้พบว่ามีคนเป็นโรคอ้วนมากที่สุดในแถบมิดเวสต์และภาคใต้ รองลงมาคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตก นอกจากนี้อัตราโรคอ้วนมีแนวโน้มสูงกว่าในหมู่คนผิวดำ ฮิสแปนิก และชนพื้นเมืองอเมริกันค่ะ อย่างไรก็ตามทุกๆรัฐในสหรัฐมีอัตราการเป็นโรคอ้วนอย่างน้อย 20% โดย CDC ได้เรียกร้องให้มีการสนับสนุนเพิ่มเติมในการป้องกันและรักษาโรคอ้วนอย่างเร่งด่วนนะคะ คาเรน แฮกเกอร์ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันโรคเรื้อรังและการส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติของ CDC กล่าวในการแถลงข่าวว่าโรคอ้วนเป็นโรคที่เกิดจากหลายๆปัจจัย ซึ่งรวมถึงรูปแบบการรับประทานอาหาร ระดับการออกกำลังกาย การนอนหลับในแต่ละวัน พันธุกรรม และการใช้ยาบางชนิด ซึ่งหมายความว่าไม่มีการรักษาใดที่จะสามารถแก้ไขทุกปัญหาได้พร้อมกันค่ะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 กระทรวงเกษตรสหรัฐ หรือ USDA ได้เสนอให้มีการปรับปรุงอาหารของโรงเรียน เพื่อให้มีโภชนาการที่สอดคล้องกับแนวทางโภชนาการฉบับล่าสุด และการเปลี่ยนแปลงที่ว่ารวมไปถึงการจำกัดปริมาณน้ำตาล และการลดระดับโซเดียมค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงในโปรแกรม WIC ซึ่งเป็นโครงการโภชนาการเสริมสำหรับสตรีทารกและเด็กที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกลาง โดยมีเป้าหมายเพื่อเติมเต็มช่องว่างทางโภชนาการที่สำคัญค่ะ เชลดอน เจคอบสัน ศาสตราจารย์ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์แห่งมหาวิทยาลัยแห่งรัฐอิลลินอยส์ ซึ่งศึกษาเรื่องโรคอ้วนกล่าวว่า รัฐบาลควรลงทุนมากขึ้นในด้านระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อให้ผู้คนได้เคลื่อนไหวกันมากขึ้น และว่าสหรัฐเป็นสังคมที่เน้นการใช้รถยนต์ โดยสร้างชุมชนที่มีศูนย์กลางอยู่แถบชานเมือง และมุ่งเน้นที่การขับรถมากกว่าการปั่นจักรยานหรือเดิน หรือแม้แต่การใช้การขนส่งสาธารณะ และด้วยเหตุนี้เองการที่ไม่ได้ทำกิจกรรมใดๆ จึงทำให้ผู้คนมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับรัฐและดินแดนของสหรัฐที่มีอัตราการเป็นโรคอ้วนต่ำที่สุด ได้แก่กรุงวอชิงตันอยู่ที่ 24.3% โคโลราโดอยู่ที่ 25% ฮาวาย 25.9% และเวอร์มอนต์ 26.8% ค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ